ตรวจยึดลอบพับหรือไอ้โง่ บริเวณแม่น้ำป่าสัก อำเภอศรีเทพ วันพุธที่ สี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวสมมาตรบุญยวง ประมงอำเภอศรีเทพ พร้อมด้วย นางสาวเฉลียวบุญวิจิตร ผู้ช่วยกำนันตำบลศรีเทพ ลงพื้นที่ตรวจตรา เฝ้าระวังเพื่อไม่มีการฝ่าฝืน ทำการประมงผิดกฎหมาย ตามพระราชกำหนดการประมง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และแก้ไขเพิ่มเติมพื้นที่บริเวณแม่น้ำป่าสัก อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ จากการตรวจสอบพบลอบพับหรือไอ้โง่ จำนวนสองลูก บริเวณหมู่ที่หนึ่ง ตำบลศรีเทพ สอบถามไม่มีผู้ใดแสดงตนเป็นเจ้าของ จึงทำการตรวจยึดเครื่องมือดังกล่าว นำส่งพนักงานสอบสวนลงบันทึกประจำวัน ณ สถานีตำรวจภูธรศรีเทพ